ก่อนจะรักจะเชื่อเธอจนหมดทั้งหัวใจ ขอ ฉันขอดูเธอก่อนให้มั่นใจ เพราะถ้าฉันไม่เผื่อใจแล้วมันต้องเจ็บแทบตายคงไม่ไหว อยากจะรักและเชื่อเธอให้หมดทั้งหัวใจแต่ขอ ฉันขอดูเธอก่อนให้มั่นใจ เพราะถ้าฉันไม่เผื่อใจแล้วมันต้องเจ็บแทบตายคงไม่ไหว
พรุ่งนี้ตื่นมาก็สวยเป๊ะแล้วค่ะ สะดวกง่ายไว แต่ไม่แพงเห็นไหม
ฮัลโหลพี่หมอช่วยหนูด้วยค่ะ หนูฉีดยาให้เด็กแล้วเด็กก็นิ่งไปเลยอะหมอ
อย่าไปเลย แล้วพี่ไปเขาก็ต้องคิดว่าพี่เป็นคนทำ
แต่เราไม่ได้ทำไง
เคสฉีดฟิลเลอร์ไปอุดตันเส้นเลือดเนี่ยจะฉีดสลายทันไหมนะ
ไม่ทันก็ตาบอด ไม่คุ้มเลย
เราอยากมีเงินเยอะๆเราอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองบ้าง ถ้าเราได้ไปทำงานที่คลินิกแบบ MPT จะดีไหมนะ
โอเค โปรแกรมใช้ได้ละ แต่ลองทำดูนะ เดี๋ยว จากนั้นก็ลากไฟล์ข้อมูลเนี่ยเข้าไว้ตรงนี้ แล้วก็ generate ข้อมูลของคนไข้ทั้งหมดออกมาให้หมดเลย พี่ขอแบบเรียงตัวด้วยนะ จากนั้นก็ปริ้นออกมาทีละใบ
ทำไมง่ายจัง ไม่ซับซ้อนเหมือนของโรงพยาบาลเลยครับ
แพงมากนะคะโปรแกรมเนี้ยตรวจสุขภาพคนงานไม่รู้จะได้กำไรสักเท่าไหร่เชียว บอกให้ไปทำด้านเสริมความงามก็มัวแต่วุ่นวายกับโรงงานเนี่ย
คนงานเขาก็เป็นคนเหมือนกัน มันก็เป็นหน้าที่ของหมอที่ดูแลไม่ให้เจ็บป่วย อีกอย่างการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นเรื่องสำคัญมากนะ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าถ้ามันมีอะไรผิดปกติ จะได้รีบรักษาไม่ดีกว่าหรอครับ
ดีค่ะ
เดี๋ยวคุณบิวเตรียมใบเสนอราคาโปรแกรมตรวจสุขภาพแล้วก็โปรแกรมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีให้ผมด้วยนะ
ได้ค่ะ
แล้วใบเซอร์เอามาด้วยหรือเปล่า
นี่ครับ ใบผ่านการอบรมหลักสูตรอาชีวเวชศาสตร์พื้นฐานสำหรับแพทย์
โอเคเรียบร้อยละ
หมอฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์แล้วก็วิตามินเป็นไหมคะ
ไม่เคยครับ ผมหล่ออยู่แล้วเลยไม่ต้องฉีดอะไรพวกนั้นนะครับ
หมายถึงหมอฉีดให้คนไข้นะคะ
อ๋อ
<laughs> แต่ละคน
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ หายใจเข้าออกลึกๆนะครับ
คนไข้กินยาเรียบร้อยแล้วค่ะ โทรมาเช็คอะไรได้ทุกเวลา ตั้งแต่ไปทำงานที่คลินิกนี่จะว่างเกินไปแล้วนะคะ
ก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น แต่คนมันเป็นห่วงกลัวคุณแฟนมัวแต่ทำงานจนลืมกินยาไงครับ เบาหวานในคนอายุน้อยต้องห้ามขาดยานะ ถ้าไม่ตอบสนองยากินขึ้นมาเนี่ยจะรักษายากไปอีก
แต่ผลตรวจน้ำตาลก็ปกติดีนะคะ เพิ่งได้รายงานจาก MPT คลินิกเมื่อกี้เลย ลงชื่อนายแพทย์นรินทร์ซะด้วย ต้องขอบคุณคุณหมอที่คอยดูแลคนไข้เป็นอย่างดีนะคะ สุดที่รักของลูกว่า โห ลูกชิ้นเยอะมากอ่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมอชอบกินลูกชิ้นมากขนาดนี้เนี่ย วันนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่เลย ใช่ไหม
พี่หมอปานเทพให้โบนัสเพิ่มมา100,000เมื่อเช้า เขาบอกว่ายอดตรวจปีนี้เกินเป้า
เยอะมากอ่ะ แล้วทำไมไม่ไปกินอะไรดีๆอ่ะ ทำไมมากินแค่ก๋วยเตี๋ยว
สำหรับเราอ่ะ กินอะไรก็ดีทั้งนั้นแหละ ถ้าได้กินกับคนพิเศษ อ่ะ ตอนนี้ เราทำงานได้เงินเดือนมากกว่าโรงพยาบาลเราตั้งไม่รู้กี่เท่า แถมมีโบนัสอีก เรามีเงินแล้วนะ เราตั้งใจจะเก็บเงินเอาไว้สร้างอนาคตของเราสองคน ต่อไปเนี่ยลูกว่าอยากไปไหนหรือว่าอยากกินอะไรเนี่ย เราตามใจลูกว่าทุกอย่างเลย
งั้น เราขอ ชานมไข่มุกแก้วนึงได้ปะ
ยกเว้น ของหวานของมันแล้วก็ของที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ
มีลูกจะให้เป็นหมอดีไหมเนี่ย อะไร
คิดข้ามขั้นไปหรือเปล่าครับ หรือว่าพร้อมแล้ว ถ้างั้น
นั่งลงไปเลย ไม่พร้อมจ้ะ แค่คิดว่าเฉยๆไม่ได้เลยไง กินเข้าไปเลยคุณหมอนรินทร์ หมี่ลูกชิ้นชอบกินใช่ไหมคะ มีขาหมูด้วยค่ะ
เฮ้ย มาแต่เช้าเลยนะ ตอนอยู่โรงพยาบาลเดิมเนี่ยขยันแบบนี้ไหมเนี่ย
โรงพยาบาลรัฐหมอมาแล้วตั้งแต่6 โมงเช้าแต่คนไข้เห็นเราตอน10 โมงก็คิดว่าเรามาทำงาน10 โมง ชีวิต ดีนะครับลาออกพ้นๆมาได้ตอนนี้เนี่ยกินอิ่มนอนหลับแล้วก็ทำงานมีความสุขขึ้นมากเลยครับ
ดีแล้ว
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวนี้นะครับ พี่ครับแฟนผมเข้าโรงพยาบาลด่วนผมขอไปดูอาการแฟนผมก่อนแล้วจะรีบกลับมาเคลียร์เอกสารให้นะครับ
อืมรีบไปเลยนะ
ครับ ผมฝากด้วยครับพี่
นี่คนไข้เบาหวานของผมนี่ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหมอขอตรวจน้ำตาลปลายนิ้วกับปัสสาวะหน่อยนะครับ
ค่า DTX high ค่ะ แล้วก็ผลปัสสาวะพบคีโตน2บวกค่ะ
ถ้าจะเป็น DKA นะครับ รบกวนทำเรื่องแอดมิทให้ผมหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
งานเข้าแล้วพี่ รบกวนเช็คเตียง med ให้ผมหน่อย
ไปดูเคส med ไป เคสศัลย์กับ resus พี่ดูเอง
แต่นี่เวรผมนะครับ
พี่เป็น staff เวรเสริม ลองทำตามนี้แหละ
โรงพยาบาลเรามีเวรเสริมแต่เมื่อไหร่ครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
โอ้ นี่ราวแทน intern เลยเหรอครับ
หมอกวินติดเคสหนักอ่ะ คนไข้ต้อง refer เห็นโทรไปหลายที่แล้วยังไม่มีใครรับเลย ผมก็เลยต้องมาราวให้แทนก่อน คนไข้ที่ชื่อลูกว่าแฟนนายใช่ไหม
ครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเคสที่ทำให้หมอสันมึนมากเหมือนกันนะ จนอยากจะบอกคนไข้สักวันละ100 รอบว่า ต้องคุมน้ำตาลให้ดี จะได้ไม่เป็นภาระหมอนะครับ
หมอสันเนี่ยขี้บ่นมากเลยนะครับตอนนี้ผมคิดถึงแฟนแล้วเข้าไปได้หรือยังครับคุณหมอ
เชิญ คุณลูกว่า เคยเข้าโรงพยาบาลเพราะน้ำตาลในเลือดสูงไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะนี่ครั้งแรกค่ะ
เรามีขาดยาไหมครับ
ไม่เคยขาดยาเลยค่ะคุณหมอ
intern 1ลาออกไปแล้ว5 คน นายเป็นคนที่3แล้วก็ไม่รู้จะไปจบที่ตรงไหน เดี๋ยวนี้การเพิ่มพูนทักษะไม่จำเป็นแล้วหรอ
จำเป็นสิครับแต่ว่าหมอจบใหม่ไม่ใช่ทาสถึงจะไม่เก่งมีประสบการณ์น้อยแต่ก็อยากให้สอนกันดีๆไม่ใช่กินหัวแล้วก็เอาเปรียบกันทุกอย่าง คือพอคิดว่าทำไมเราต้องทนเนี่ย ก็รู้สึกว่าเรามันโง่เองที่ยอมอะครับ
เพิ่งจบเอง อายุยังน้อยกันอยู่เลย
อย่าเอาคำว่าหมอใหม่มาอ้างนะครับ หมอใหม่ก็คนเหมือนกัน ใช้คำว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จะดีกว่า ตอนสอบได้เลขวอก็เรียกกันว่าเพื่อนแพทย์ถูกไหมครับ แต่พอมาทำงานปุ๊บคำว่าเพื่อนกันมันอยู่ตรงไหนแล้วครับ พี่คุม intern พี่ก็น่าจะรู้ดีว่ามันไม่ได้มีแค่ผมที่คิดแบบนี้
พี่เข้าใจ แล้วก็พยายามช่วยมาตลอด แต่ตอนนี้โรงพยาบาลขาดคนจนตารางรวน คนที่ควงเวรอยู่ก็เบลอไปหมด ต้องหาคนมาเสริมตลอด ถ้าว่างก็อยากให้มาช่วยกันหน่อย ที่นี่ก็พอจะมีเงินจ้างอยู่นะ
เวร48 ชั่วโมง ไม่ได้กินไม่ได้นอน หมอขับรถหลับในรถคว่ำตายไปกี่คนแล้วครับ ผมทำงานที่คลินิกไม่ถึงปี ก็ปิดหนี้ได้หมดแล้ว เงินเดือนเป็นแสนแฟนป่วยก็มีเวลามาเฝ้า ผมไม่กลับมาแล้วล่ะครับอาจารย์
มาช่วยแค่ห้องฉุกเฉิน8 ชั่วโมงก็ได้ มาเป็นครั้งคราว จะได้ไม่ลืม มาช่วยกันหน่อยเถอะนะ
ได้โปรดเอาสายตาวิ้งวิ้งแบบนี้เนี่ย ไปทำใส่หมอกวินคนเดียวนะครับ
เหนื่อยไหมครับ
ขอให้ได้นอนบ้างนะครับ บอกตัวเองดีกว่าไหม DKA เจาะน้ำตาลปรับอินซูลินทุกชั่วโมงเนี่ย วันนี้จะได้นอนหรือเปล่าเราอะ
นั่นน่ะดิครับ ผมว่าเคสเนี่ยต้องลืมกินยาแน่ๆเลยครับ ตรวจหมดแล้วก็ไม่เห็นจะเจออะไรเลย คนไข้มือใหม่ก็เป็นแบบนี้แหละไม่ค่อยเชื่อหมอ ก็อาจจะไปกินมะนาวโซดาแทนยาหมอก็ได้ ก็ไม่รู้นะว่าฟันจะสึกก่อน หรือจะตายก่อนเพราะเบาหวานขึ้น
ปากร้ายขึ้นทุกวันนะเราอะ หัดพูดหวานๆบ้างสิ ไปซักข้อมูลมาเพิ่ม แล้วก็มารายงานให้ผมฟังอย่างละเอียดนะครับหมอกวินจอมซน ครับ แฟนใครก็ไม่รู้ดูเก่งจริงๆเลยเนี่ย แต่ตอนนี้อยากได้พลังมากกว่าโดนดุ ได้ปะ อ่ะ พลัง อืม
ครับ
พี่หมอคะ เจ้าของที่มาเสนอขายตึก พี่หมอลองดู
ขอดูหน่อยนะ นี่ถ้าเราผ่อนน่ะ ถูกกว่าราคาเช่าอีกนะเนี่ย
เจ้าของที่เขาน่าจะร้อนเงินเลยอยากได้เงินก้อนนะคะ แต่คิดคิดดูแล้วเนี่ยที่นี่ก็ทำเลดี คนไข้ก็ติดพี่หมอแล้ว ตึกเนี้ยจะทุบจะซ่อมก็สะดวก จะได้ขยายพื้นที่ทำคลินิกเสริมความงามด้วย
ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรขนาดนั้นเลยนะ เพราะว่าไอ้ที่ทำอยู่ก็ พอกินอยู่แล้วอะ
ก็ไม่ได้คิดเรื่องรายได้นี่คะ เสียดายฝีมือ ดูนี่นะ ตาสองชั้น จมูก ปาก คาง หน้าอก ฝีมือใครคะ คนเราทำได้ก็ต้องรีบทำนะคะ จะเก็บความสามารถไว้ทำไม ในเมื่อมันก็ช่วยคนไข้ได้เหมือนกัน
แต่
เดี๋ยวก็มีคนแอบอ้างว่าทำเป็นทำได้ แบบยายแนนหมอกระเป๋าอีก สงสารคนที่หลงเชื่อนะคะ บางรายเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ถ้าเชื่อเมียเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะคะ
เอ่อ
พี่คะกล่องนี้ตรงนี้เลยนะคะ นิวเดี๋ยวนิวเช็คของกล่องนี้ด้วยนะนับจำนวนให้ครบ รู้สึกดี
คนที่ผ่านการอบรมพวกนี้ เราจะตรวจสอบรายชื่อเขาได้จากที่ไหน
รายชื่อจะอยู่ในเว็บสมาคมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมแห่งประเทศไทยค่ะ
ทำไมไม่เห็นมีรายชื่อหมอนรินทร์แฟนของคุณเลยล่ะ
ขอลูกว่าลองดูอีกทีได้ไหมคะ ไม่พบแพทย์ที่ทำค้นหา ไม่ได้
นี่รู้ใช่ไหม ว่าการตรวจสุขภาพพนักงานต้องให้หมอที่ผ่านการอบรมหรือหมออาชีวเวชศาสตร์ทำงานนี้ เพราะการรับรองผลการตรวจ ต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
หมอนรินทร์ไม่น่าจะพลาดเรื่องสำคัญแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเพิ่งจบหลักสูตรมา ก็เลยยังไม่มีชื่อในระบบก็ได้ค่ะ ขอลูกว่าไปถามเขาอีกทีนะคะ
นั่นสิ ใครจะกล้าเอาชื่อไปรับรองผลการตรวจ ถ้าเกิดคนไข้เกิดมีโรคอะไรขึ้นมาแล้วเราไม่รู้ อาจจะมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ระหว่างทำงาน อย่างเช่นวูบหรือหน้ามืด ยิ่งถ้ากำลังคุมเครื่องจักรอยู่ด้วย ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตรวจมาช่วยๆแบบนี้เนี่ย มันคือการฆ่าคนอย่างเลือดเย็นดีๆนี่เอง รีบไปจัดการเคลียร์เรื่องนี้ซะ แล้วได้เรื่องยังไงรีบมาบอกพี่
ได้ค่ะ
นี่เป็นโครงการที่เราเลือกมาให้แล้วนะอันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็ทรง modern หรือว่าชอบแบบคอนโดมากกว่า นี่ชอบแบบ2ห้องนอนหรือ3ห้องนอนอะ ต้องเอาติดรถไฟฟ้าด้วยไหมแต่ราคาแพงแบบเนี้ยซื้อบ้านแถวชานเมืองได้2หลังเลยนะ
แพงอะไร เป็นหมอกู้ง่ายจะตาย
ก็ใช่ แล้วนี่นะเคสตรวจสุขภาพเนี่ยเยอะมากแล้วมันต้องตรวจทุกปีใช่ไหม เชื่อไหมว่าตารางเนี่ยแน่นไปถึงปลายปีเลยนะ พอเรายื่นสลิปเงินเดือนไปเนี่ย ยอดกู้ได้เป็นสิบสิบล้านเลยนะ
นี่หมอ เรามีเรื่องอยากถามอะ
มีเรื่องอะไรอะ
เดือนมิถุนาถึงกรกฎา หมอไปอบรมหลักสูตรอาชีวเวชศาสตร์มาตอนไหนหรอ
เข้าอบรมออนไลน์ที่โรงพยาบาลไงหมอจะไปไหนได้ แล้วนี่นะไม่รู้ว่ามีชื่อขึ้นในระบบหรือยังเรายังไม่เคยเช็คเลยอะ มีอะไรหรือเปล่า
หัวหน้าเราให้มาเช็คอะ ปีหน้าเราจะได้เลื่อนขั้นเป็นรองหัวหน้า แต่ถ้าเราพลาดเรื่องนี้ เราคงโดนไล่ออกก่อน
เราไม่ทำหรอกนะปลอมใบประกาศ ถึงกฎหมายจะไม่ได้เอาจริงสักทีก็เหอะ แต่ทุกวันนี้ หมอจบมาใหม่ๆก็ไปออกตรวจกันทั้งนั้นนะ
ถ้าต้องทำตามมาตรฐาน ตามกฎหมายก็ต้องทำ เรามีหน้าที่ทำให้มันถูกต้อง ใครจะไม่ทำมันก็เรื่องของเขา ไม่เคยเห็นเนาะ หมอบางคนดูดีมีหน้ามีตา แต่เอาจริงๆเบื้องหลัง ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เชี่ยวชาญอย่างที่สร้างภาพเอาไว้ ใครจะรู้ ว่าต้นไม้ใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาไปทั่ว รากมันอาจจะหยั่งลึกไปถึงนรกก็ได้ เขาเรียกว่าปลอม แบบมีบารมีน่ากลัว เธอเข้าใจที่เราพูดไหม
คิดมากนะ
ไม่ปลอมก็ดีละ เพราะว่าถ้าปลอมเอกสารขึ้นมาจริงๆเราคงรับไม่ได้อะ เราเชื่อใจหมอนะ
เราไม่ปลอมหรอกนะ
ว่างๆก็ไปช่วยหมอที่โรงพยาบาลบ้างสิ วันก่อนเราไป หมอทุกคนดูยุ่งมากเลยนะ
ไม่เอาอะเหนื่อยจะตาย
แต่งค่ะ ใคร นี่มันไอจีเสียนี่ แหวน ช่อดอกไม้ เฮ้ย เสียคะ นี่เสียหลอกมินตาเหรอ เสียทำแบบนี้กับมินตาได้ไง ไอเสียบ้า หลอกไปแต่งงานกับคนอื่นยังไม่พอ ยังมาหยามกันอีก อกไข่ดาวตรงไหน เท่านี้ยังใหญ่ไม่พอเลยไง
ครับ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ครับ
คนถูกทิ้งมันก็เครียดจนปวดท้องเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่พอได้มาเจอคุณหมอดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีแล้วครับ
ไว้มาหาอีกนะคะ
ได้ครับ ก็ถ้าเกิดว่าอาการมันยังไม่ดีขึ้น ครั้งหน้าก็มาก่อนวันนัดได้นะครับ
<coughs> เดี๋ยวคนไข้รับยากับใบนัดด้านล่างได้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ขอตัวครับ
คุณหมอคะ เครื่องมือผ่าตัดมาครบแล้วนะคะ
โอเคครับ
ที่นี่มีผ่าตัดด้วยเหรอคะ
ยังค่ะ แต่แพลนว่าจะทำ จะบอกให้นะคะว่า ตา จมูก ปาก คาง หน้าอก หมอปานเทพเป็นคนทำให้หมดเลยค่ะ กล่อมอยู่ตั้งนานกว่าจะยอมทำให้ น้องสนใจใช้บริการไหมคะ สวยครบจบเซ็ตไม่แพง
มันก็อยากอยู่นะคะ แต่ติดตรงที่มันนี่เนี่ยสิคะ ไม่น่าจะพอ ถ้าทำตอนนี้น่าจะได้แค่ข้างเดียวค่ะ และอีกอย่างหนึ่งมือถือช่วงนี้มันก็ติดติดดับดับด้วยอะค่ะ ถ้าจะซื้อเนี่ยคงต้องซื้อมือถือก่อน
งั้นมาเป็นเคสรีวิวไหมคะ ไม่ต้องเสียเงิน แถมมือถือให้ด้วยเลยอัง
มือถือ
สนไหมคะ บิวตี้จัดให้ได้นะ
คนไข้ครับ ไปทำอะไรมานะครับ
โดนผู้ชายเอาศอกกระแทกบนรถไฟฟ้าค่ะหมอ
อุบัติเหตุแค่นี้ซิลิโคนไม่น่าแตกนะครับ พอจะบอกได้ไหมครับ ว่าไปทำที่ไหนมา
ไปตรวจสอบใบเซอร์ของคุณหมอนลินหรือยัง หลายที่เขาถามมาแล้วนะ
ความลับมันไม่มีในโลกนะน้อง
นี่ไงของปลอม ที่เธอบอกว่าเธอไปเรียนหลักสูตรเนี้ย คนที่จบ ก็ไม่มีชื่อนายแพทย์นรินทร์
จริงๆเบาหวานในคนอายุน้อยเนี่ย ที่พบส่วนใหญ่จะมี2ชนิดนะคะก็คือเบาหวานชนิดที่1ที่เป็นเบาหวานที่ต้องฉีดอินซูลินตลอดชีวิตนะคะกับเบาหวานชนิดที่2ที่เหมือนเบาหวานในผู้ใหญ่ที่เราเจอกันบ่อยๆแต่ว่ากลุ่มนี้จะพบในคนอายุน้อยลงแล้วก็เบาหวานชนิดนี้ก็ยังสามารถกินยารักษาได้ค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานอายุน้อยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขายังแข็งแรงดีไม่เป็นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาก็จะเกิดคือ1ไม่ค่อยมารักษาเพราะว่าเอ้ยฉันแข็งแรงดีไว้ก่อนไว้ฉันมีปัญหาแล้วค่อยมารักษาหรือ2ได้ยาไปแล้วก็ไม่ค่อยทานเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าต้องกินยาก่อนอาหารหลังอาหารกินวันละหลายครั้งในชีวิตของเขาที่รีบเร่งต้องทำงานทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยก็ทำให้การดูแลตัวเองในเรื่องเบาหวานไม่ดีซึ่งพอทั้งหมดเนี้ยก็ทำให้เขาเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานสูงขึ้น การป้องกันที่สำคัญก็คือเรื่องของการโรคอ้วนนะคะเราต้องป้องกันไม่ให้มีโรคอ้วนซึ่งส่วนหนึ่งเป็นจากกรรมพันธุ์แต่ส่วนหนึ่งเป็นจากโรคอ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อแม่เป็นเบาหวานอยู่แล้วลูกที่เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นเบาหวานเนี่ยควรมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกินอาหารสุขภาพออกกำลังกายป้องกันไม่ให้ตัวเองอ้วนก็จะป้องกันเบาหวานชนิดที่2ได้
ก่อนจะรักจะเชื่อเธอจนหมดทั้งหัวใจ ขอฉันขอดูเธอก่อนให้มั่นใจ เพราะถ้าฉันไม่เผื่อใจแล้วมันต้องเจ็บแทบตายคงไม่ไหว เจ็บมาจนต้องปิดหัวใจ เจอกับใครอย่าเพิ่งไป ไว้ใจ เจอกับเธอก็ไม่กล้าจะเปิดใจ แค่หวังฉันยังกลัว ก่อนจะรักจะเชื่อเธอจนหมดทั้งหัวใจ ขอ ฉันขอดูเธอก่อนให้มั่นใจ เพราะถ้าฉันไม่เผื่อใจแล้วมันต้องเจ็บแทบตายคงไม ไหว อยากจะรักและเชื่อเธอให้หมดทั้งหัวใจแต่ขอ ฉันขอดูเธอก่อนให้มั่นใจ เพราะถ้าฉันไม่เผื่อใจ แล้วมันต้องเจ็บแทบตายคงไม่ไหว